เรื่องมันเกิดขึ้น เพราะฉันทำโทรศัพท์หายที่แม่ฮ่องสอน
พี่แนนเพิ่งมีรูปซิงค์มาจากมือถือพี่อะ
ตอนนี้เลยนี่
เอาไงอะ
พี่จะไปเอาคืน
หนิงเสร็จยัง แป๊บ
ผมชื่อเก่ง ผมอยู่กับยายและน้องสาว ผมเก็บมือถือได้ เอายัง
ฉันได้พบว่า
นี่บ้านของผม
สิ่งที่ฉันทำหาย สร้างโลกใหม่ให้เด็กคนหนึ่ง และสิ่งที่ฉันได้กลับมา กลับมีค่ามากกว่า
เปิดมุมมองใหม่ด้วยสปีดความเร็วใหม่ dtac TriNet สามจี ที่เร็วกว่า ให้คุณมากกว่า